อันนี้ <ค oms S 1> ของแท้ <númer S 2> เลยชวาวเขาของแท้เลยมันเท่าเดือนเลยใช่ไหมของแท้จริงเอาอันนี้มีวัดสบ้านแม่สาร ตำบลอะไรเข้าอาจารย์ตำบลนี่นี่นนนาสามตำบลนี่สามอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุขโขทัยทุกวเต็มเลยปะครับโอ้นี่ยังมีฝูงควายฝูงวัวอยู่ ปปปุุุ๊๊ก็โอถ่ก็โถ่ก็เรื่องเบิ่งเบิ่งเตควายอยู่ลุ้มญ่เดี๋ยวรถล้มถนนอีกล้มถนนล้มถนนเนี่โอ้ยขอโทษที่คนนั่งข้างหลังเนาะข้างหลังไม่บอกข้างหลังไม่บอกยอไปก็ย่อไปจังหวงรถข้างหลังจะมาได้ยังไงขนาดรถกระบะยังลำบากแล้วแบบนี้ไม่นี่คูเปอร์จะมายังไงโอ้ยสงสารเลยวันนี้ ตะะั้งแต่ผมซื้อรถมาก็ไม่ได้มาถนนขนาดน,นี้นั่น,นี่อันนี้แห <c oughs> ละครั้งแรกนนนในชีวิตของฟลอดวอดเรนเจอร์เรีมาถานนแบบแบบว่าเก่าแก่แกรจริงๆแบบว่ามันไม่มีแล้วแถวบ้านผมนีก็หาไม่ได้แล้วนี่ <c oughs> ถนนั่นนีถนนที่ไม่ใช่ถนนแล้วครับคานคนเดินแล้วเนี่โอ้มีรถอยู่ยังมันจน่าจะไปไม่ได้มันนง้งอาจารย์ เป็ย hey okay, ังไงไปไหนมาโน่เยเบรกรถลบทุกนูอยานมันติดยานรถติดโอเคสมติภาาเมือเมืองแต่ถ้าไม่ไมจดภาษากระเลียงเลยมันพูดภาษาอนภาษนคนกระเรียงเลยวนี่ ไปเรียงพันแท้แล้วอยู่แบบนี้ได้แล้วสบายสบายไม่จัดท้าไม่อะไรข้าวเม็ดก็ไม่ใส่ห้กาหยดก็ไม่ให้ไม่ให้เลยไม่คุยด้วยไม่คุยด้วยโอ้ทั้งเผาเลยผู้นําเผาต้องเข้าให้ได้ก่อนเนาะเข้ากับผู้นำเผาไม่จัดท้านี่างไกลแค่ไหนก็ไปไปจังหันไปถวายไยตรงน้ำผ่อนคแบบกาแฟอย่างไรถวายนี่คงแท้ ของเทอาการดำเนินชีวิตของชอนเผ่าโบราณพอเข้าถึงจุดสุดท้ายที่รถยนต์ไม่สามารถไปต่อได้ก็จะต้องเดินด้วยเท้าถ้าระยะทางโดยประมาณ สองกิโลได้ครับแต่ก็เดินลำบากนิดหนึ่งต้องเดินไปกับฐานน้ำต้นน้ำมาเนาะก่อจะไปถึงเรียกว่าจุดกำเนิดของน้ำที่ไหลออกมาจากก้อนหินนะและก็ข้างบนก็เป็นเขาหินสูงชันนะครับน่าจะเป็นจุดกำเนิดของต้นน้ำนั่นแหละนะครับรทราบว่าสมัยรัชกาลที่เก้า ท่านเคยมาที่นี่ชาวบ้านแถวนี้พูดนะมาเยืนตรงก้อนหินก้อนใหญ่ๆหน่อยตรงที่ต้นน้ําว่าอย่างนั้นครับวันนี้ผมก็ได้มาตามรอยพระอ,องค์ท่านลองดูนะครับปีนี้เป็นวันที่15มีนาคม2567ครับผมวันนี้พารย์จา สำนักส่งโพสีอริยธรรมนะครับบ้านเ,าเียกเรียกว่าไม่ใช่บ้านอำเภอดีกว่าจำบ้านไม่ได้ละอำเภอสีสักนาไรจังหวัดสุขโขทัยนะครับวันนี้พระอาจารย์ท่านพามาศักษาศึกษาไปเยี่ยมชมนะครับหรือว,ว่าไปเที่ยว ดูต้นน้ำหมายว่า,าน้ําที่ตกจากเขาเป็นต้นกาเนิดน้ํานะครับต่อยาวไปลหลายที่ลหลายๆจุดกาเนิดนะครับแต่ตรงนีมน้มันไม่ได้อยู่ลึกเท่าไหร่อาจารย์ทนบอกนะครับก็จารย์เป็นจาำดับให้ดูน้ําจากที่ไครมาว่าก็คือว่า,าถ่านนับจากโรงเรียนโรงเรียนแม่แม่สามนะครับ เดินเท้าอย่างเดียวก็ประมาณว่าสามสี่กิโลแย่จริงๆแล้วจากโรงเรียนไปเน่สามารถนำรถเข้าไปได้ระยะเนี่ยประมาณสองกิโลแล้วก็จอดรถทิ้งไว้เพราะว่าไม่มีทางถนนเข้าไปแล้วหลังจากนั้นเดินเท้าต่อประมาณสองกิโลก็จะไปถึงนี่ครับเนี่ยามที่ดูอย่างเนี่ยนะก็จะไปถึงต้นน้ําเลยก็แล้วกันประมาณนะ้นครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะมาเที่ยวธรรมชาติมาดู ต้นกาเนิดของแม่นาจจริงๆอ่ะก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นหนึ่งจุดก็แล้วกันหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวได้นะอันนี้มาพระาจาจยนนี่คือต้นน้ําเลยนะครับที่พะอาจาันนี่แหละต้นน้ําไหลออกมาจากภูผาหินเลยนะครับต้นน้ําจริงๆนะครับออกมาจากาหินเลยนะครับข้างบนนี่จะเป็นยอดภูเขาผาภูผาหินนะครับข้างบนนู้นเลยไหมนะ้นู้นยอดภูผาหิน ครับเนี่ยก็เป็นต้นกําเนิดของของแม่น้ํานะครับไปเรื่อยๆก็เป็นเล็กๆก่อนใหญ่โตขึ้นไปผมว่าถ้าตามไปเรื่อยๆน่าจะเป็นแม่น้ําแม่กองหรือเปล่ามันอยู่ต่จากสุโขทัยนะครับจากสุโขทัยนะครับเรียกว,ว่าบ้านแม่สารจําบนแม่ส้ม อำเภอศรีสัตรยจังหวัดสุโขทัทยนะครับวันนี้วันที่15มีนาคม2567ผมครูพรามพมจำปาได้มาต้องบอกว่ามาเที่ยวชมธรรมชาติพระอาจารย์ท่านอยู่สำนักปฏิบัติธรรมนะครับสำนักปฏิบัติธรรม เนี่ยผมลืมแล้วมาเมื่อวานเน,น,นี่ยเดี๋ยวนี้ก่อนสำนักปฏิบัติธรรมโพอริยะธรรมหรือเปล่าหรือผมลืมแล้วข <c oughs> <c oughs> อโทษทีถ้าลืมนะครับก็ <c oughs> ดีใจเดินมาก็เหนื่อยนิดหน่อยนะครับทางรถยนต์เข้ามาก็เขาไม่ถึงนะครับต้องเดินนะครับนี่คือยอดเขา ที่กำเนิดของน้ำนะครับในยอดเขาเลยที่มีตาน้ำนะฮะซูมไปให้ดูใกล้ๆเลยนะครับส่วนจะเป็นต้นกําเนิดของแม่น้ําอะไรนั้นผมไม่สามารถตอบได้แน่ชันนะครับต้องขอบคุณพ่อแม่ที่ให้เราเกิดมาขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวให้เรากิน ขอบคุณแผ่นดินที่ให้เราอาศัยอยู่ขอบคุณคุณครูที่ช่วยอบรมสั่งสอนขอบคุณตัวเราเองที่มีชีวิตรอดจนถึงวันนี้เรากินเพื่ออยู่หวังต่อสู้เพื่อการศึกษาครับท่านผู้ชมครับสวยงามธรรมชาติครับน,นกถ้าสุกมานเนี่อาหารน,นกแน่นอน